สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำนายนิสัยนะคะ เรื่องความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์กันค่ะ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นคนที่เจ้าชู้เงียบค่ะ ตามดวงชะตานะคะ คนเกิดวันนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้พบความรักแบบลึกซึ้งนะคะ อบอุ่นค่ะ ดวงความรักนะคะ จะเป็นดวงความรักที่ไม่รีบร้อนค่ะ เป็นคนที่ชอบอิสระนะคะ คนเกิดวันนี้ และก็ยังมีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ มีวาทศิลป์ดีแล้วก็โดดเด่นนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย ทำให้ผู้อื่นนะคะ ชื่นชอบเป็นพิเศษด้วยนะคะ คนเกิดวันนี้นะคะ มักจะชอบแอบโปรยเสน่ห์ค่ะ จริงหรือเปล่าคะ ก็ต้องถามคนที่เกิดวันจันทร์ดูนะคะ เขาบอกว่าคนที่เกิดวันนี้นะคะ เวลาพูดนะคะ มักจะทำให้เพศตรงข้ามนะคะ หวั่นไหวอยู่บ่อยๆค่ะ แล้วก็ความรักของผู้ที่เกิดวันนี้นะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ก็จะค่อนข้างหวานมากพอสมควรค่ะ แต่เมื่อเริ่มคบหากันอย่างจริงจังแล้วนะคะ คนเกิดวันจันทร์มักจะแสดงความดื้อดึงออกมานะคะ เพราะว่าคนที่เกิดวันนี้นะคะ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะ ก็ตามพื้นดวงชะตานะคะ ของผู้ที่เกิดวันนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนที่อ่อนหวานนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็ยังสุภาพเรียบร้อยด้วย น้อยคนนักนะคะ ที่จะเจอคนวันจันทร์นะคะ ห้าวๆนะคะ ก็คือมีส่วนน้อยมากเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์นะคะ แต่บางครั้งนะคะ คนที่เกิดวันนี้ก็พบปัญหาเรื่องความรักได้เหมือนกันค่ะ เนื่องจากคนวันนี้นะคะ เป็นคนที่ช่างคิดนะคะ ช่างวิตกกังวลนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ เขาจะเซนซิทีฟมากนะคะ ซึ่งบางครั้งบางทีคิดจนเป็นเหตุนะคะ ให้เกิดการทะเลาะนะคะ หรือว่าเกิดปัญหากับคนรักได้ ตรงนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ ก็ควรที่จะระมัดระวังนะคะ ไม่ควรที่จะคิดมากนะคะ หรือว่าไม่ควรที่จะระแวงคนรักจนเกินไปนะคะ เพื่อความรักของคุณที่เขาเรียกว่ามีความอบอุ่นและก็ยืนยาวเนี่ยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ